ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการหา ip ชนกันครับ มันมีโอกาสนะครับที่ว่าในองค์กรของเรามีการตั้งค่าที่เป็นแบบ Fix ip นะครับ แล้วเกิดเกิดการชนกันขึ้นนะครับ เวลาเกิดการชนขึ้นนะมันหายากมากนะครับว่าเครื่องไหนเป็นคนตั้งชนครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ว่าเราจะหาคนที่ตั้ง ip ชนกับเครื่องคนอื่นนะครับ โดยเราจะใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า Net Scan Tool ตัวนี้ครับนะวันนี้ผมจะมาเทสดูว่ามันสามารถที่จะทดสอบว่ามันสามารถที่สามารถชนกันแล้วสามารถหาเจอได้หรือเปล่านะ ตัวนี้ที่ผมโหลดมันเป็นตัว demo ครับ เมื่อท่านเข้าโปรแกรมมาเสร็จแล้วก็ให้คลิกที่ตัว manual ครับ ที่ A R P Scan ครับ กดโอเคครับ อ่า A R P Ping ครับ A R P Ping ครับ A R P Ping แล้วก็เลือกเซตตัวนี้นะครับ ก็เลือก interface ครับ อ่าเลือกศูนย์ครับ เลือกศูนย์ครับ หลังจากผมได้ทดสอบนะครับไว้ทำการลองดูว่ามันเจอ ไอ พี สองตัวมือถือชนกันหรือเปล่าครับ โดยเราดูเป้าหมายครับโดยใส่ไปเลยว่าหนึ่งเก้าสี่ครับ กดเซ็นครับ ครับต่อนะครับ วันนี้ผมลองใช้มือถือสมาร์ทโฟนครับสองตัว เครื่องที่ผมใช้อยู่กับเครื่องนี้นะครับ ตั้งตั้ง ไอ พี มันชนกันครับ ดูว่ามันจะเจอหรือเปล่าครับ โดยดูผมดูว่า ไอ พี ผมเบอร์อะไรครับ เดี๋ยวผมดูก่อนครับ เป็น หนึ่งเก้าสี่ครับ เดี๋ยวผมจะเซตที่ Android ไอเซตที่ตัว ตัว iPhone ครับ ให้เป็น หนึ่งเก้าสี่ ครับตามมันครับ เรียบร้อยครับ โอเค กลายเป็น Wi-Fi ไอ พี เท่า ไอ พี เท่ากันนะครับ หนึ่งเก้าสี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าที่โปรแกรมสามารถมันจะเจอหรือเปล่านะครับ Vivo นะ โอเคครับ ผมทำการเซต ไอ พี เรียบร้อยครับ ก็จะเจอว่า ไอ พี ชนกันครับ นี่ครับ เราก็สามารถรู้ว่าเครื่องนี้เป็น Apple ครับ นะครับ ก็เป็นการดูสโคปคร่าวๆว่าเราสามารถที่จะไปดูที่ตรงไหนนะครับ เรื่องของการ ว่าใคร ไอ พี ได้ครับ เดี๋ยวผมลองดูว่าถ้าเป็น โน้ตบุ๊กหรือ พี ซี ตั้งแล้วมันจะมีมีมันจะเจอหรือเปล่าครับ เดี๋ยวผมลองเซตดูนะครับ